ที่หยิบ Food Inc ขึ้นมาดูวันนี้อีกครั้งหนึ่งเป็นเพราะว่าณวันนี้เราหมูแพงมากครับ หมูแพงมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรเชื่อมโยงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันพอสมควรกับสถานการณ์ของประเทศไทยกับสิ่งที่เราได้ดูในหนังเรื่อง Food Inc ดังนั้นก็เลยหยิบหนังเรื่องนี้มาดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ครับ Food Inc เป็นหนังสารคดีปี สองพันแปด นะครับ มีเป็นหนังสือด้วยหนังสือเนี่ยใช้ชื่อว่าบริษัทอาหารนะครับ คุณคายวีเบอร์เป็นคนเขียนนะครับ โดยตัวเนื้อหาเนี่ยผมหยิบมาดูนะวันนี้เพราะว่าพอเราได้เห็นข่าวเรื่องหมูแพง วิธีการแก้ปัญหาเรื่องหมูแพงมันก็เลยเป็นสิ่งที่สื่อมวลชนหลายๆเจ้าเนี่ยมีการรายงานมาโดยตลอดครับ พอมีการรายงานเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องโรคระบาดหมูเราจะต้องทำยังไงเรื่องราวทั้งหมดมันก็เลยไหลเข้ามาสู่เรื่องอุตสาหกรรมอาหารครับ ดังนั้นเมื่อมีการพูดถึงเรื่องอุตสาหกรรมอาหาร ถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องหมูเป็นโรคระบาด สงสัยวิธีการเลี้ยงหมูบ้านเรามันจะต้องเข้าสู่รูปแบบอุตสาหกรรมอาหารแบบเต็มรูปแบบซะละมั้งอ่าผมได้ยินเรื่องนี้มา ต้องเลี้ยงในระบบปิดโอ้ยระบบปิดแพงมากนะครับ ผมเพิ่งรู้ว่าถ้าจะเลี้ยงแบบปลอดโรคแบบปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยทำโรงใหม่นี่ร้อยกว่าล้านนะฮะ ร้อยห้าสิบล้านนู่นน่ะ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันน่ากลัวมากเลย สิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทยณวันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด พอไปดูแล้ว โอ้ มันช่างเหมือนเห็นภาพนี้ในอดีตของอเมริกาเหลือเกินครับ สิ่งเหล่านี้เคยถูกพูดถึงในหนังเรื่อง Food Inc ในปี สองพันแปด ครับ เรื่องอุตสาหกรรมอาหารนี่แหละ ผมเล่าแบบนี้ดีกว่าว่า Food Inc เนี่ยเขาเล่าเรื่องราวอุตสาหกรรมอาหารที่อเมริกาในช่วงคศนั้นครับนั่นก็คือถอยไปประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้ว ว่าคนอเมริกาเนี่ยเขาเริ่มน่าสนใจ เขาเริ่มด้วยการให้เราดูพวกอาหารที่มาถึงมือผู้บริโภคแล้ว เวลามีแพ็คเป็นหมูเป็นไส้กรอกหรือว่าเป็นอาหารต่างๆที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาก็จะทำไอ้ฉลากติดเนี่ยฮะเป็นรูปโรงนาเป็นรูปเกษตรกรชาวอเมริกาแบบดั้งเดิมแบบ traditional แล้วเขาก็ตั้งคำถามกลับมาที่เราคนดูครับว่าแต่ว่าเราเองเนี่ยเคยสงสัยไหมว่าอาหารที่เรากินอยู่เนี่ยมันไม่ได้ผลิตขึ้นมาด้วยวิธีการแบบที่เป็นวิธีการดั้งเดิมเหมือนที่เขาพิมพ์ลงไปบนไอ้ฉลากที่เขาให้เราดูนะแล้วหลังจากนั้นหนังก็เล่าให้เราฟังในแง่มุมต่างๆครับเขาแบ่งก้อนของเรื่องราวออกเป็นท่อนๆอย่างชัดเจนนะครับโดยตัวเรื่องเนี่ยมันเริ่มจากเรื่องของการทำปศุสัตว์ก่อนแล้วก็ไปสู่เรื่องของการทำข้าวโพดที่เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมการเกษตรหลักของอเมริกาที่ส่งผลทางด้านปัญหาเรื่องสุขภาพมาถึงผู้บริโภคได้แล้วก็เรื่องก็มีปัญหาต่างๆที่เกิดจากการผลิตนั่นแหละครับมาจนมาสุดท้ายที่การใส่ข้อมูลว่าแล้วเราจะแก้ปัญหาเหล่านั้นยังไงผมบอกแบบนี้ว่า ทำให้เรานึกกลัวฮะ ผมคิดแบบนี้ดีกว่า ทำให้เรานึกกลัวว่าถ้าวิธีการแก้ปัญหาหมูแพงที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ มันทำให้เราต้องไหลเข้าสู่การทำปศุสัตว์แบบ แบบที่อเมริกาทำหรือแบบที่เมืองจีนทำนะครับ ก็คือเป็นระบบอุตสาหกรรมเต็มรูปแบบ นายทุนรายใหญ่ระบบปิดโรงเรือนติดแอร์และควบคุมโดยบริษัทผู้ผลิตอาหารบริษัทใหญ่ๆราคาอาหารคงจะควบคุมได้นะครับ แต่โอ้โหเขาใช้คำว่าระบบการผลิตอาหารนะฮะน่าสนใจมากเพราะว่าระบบการผลิตอาหารที่ใน Food Inc ให้เราดูเนี่ยเกษตรกรทุกคนที่ยอมให้สัมภาษณ์พูดเหมือนกันหมดครับว่าที่เราเลี้ยงไก่อยู่เนี่ยเราไม่ได้เลี้ยงไก่นะเรา produce food เออเราผลิตอาหาร แล้วเขาก็ให้เราเห็นครับว่าความน่ากลัวของการผลิตอาหารในแบบอุตสาหกรรมมันเป็นยังไง เช่นเขาพัฒนาสายพันธุ์ไก่ขึ้นมาเขาก็เอามาให้เทียบให้เราดูนะฮะว่าเขาพัฒนาสายพันธุ์ไก่ขึ้นมาจากไก่แบบเดิมที่ใช้เวลาเท่าไหร่ในการโตขึ้นมาจนเรากินได้เนี่ยไอ้ไก่แบบใหม่ที่ทางบริษัทซึ่งเป็นคนขายไก่เองเนี่ยมอบวิธีการให้เกษตรกรเอาไปเลี้ยงเนี่ยโอ้โหมันเปลี่ยนแปลงน่ากลัวฮะโอ้เขาให้มันกินแอนติไบโอติกมันโตเร็วขึ้นเป็นแบบเป็นสิบเท่านะครับในเมื่อผู้บริโภคอยากจะกินเนื้อขาวมากๆผู้ผลิตซึ่งเป็นเจ้าของอุตสาหกรรมก็เลยพัฒนาการเลี้ยงเพื่อให้ได้เนื้อขาวจำนวนมากไก่ที่อยู่เยอะๆอย่างที่เราเห็นในภาพเนี่ยครับมันก็เลยจะมีอกและตัวที่ใหญ่เกินกว่าปกติมากเขาไปแอบถ่ายนะครับก่อนที่จะจับไก่พวกนี้ไปขายอ่ะในเล้ามันเดินกันแทบไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าโครงสร้างกับกระดูกมันไม่รองรับการเจริญเติบโตที่เราเห็นนั่นเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กส่วนน้อยนอกจากนั้นก็มีปัญหาอีกสารพัดครับคือถ้าจะมองในมุมที่ว่า Food Inc เนี่ยมันทำหนังสารคดีออกมาเพื่อเพราะมันเพ่งโทษอะเนาะมันเพ่งโทษทางฝั่งของอุตสาหกรรมอาหารขนาดใหญ่คืออย่างบางภาพที่เขาแสดงให้เราเห็นแล้วว่าในอุตสาหกรรมมันมีแต่เจ้าใหญ่ๆอ่ะรายย่อยไม่เหลือแล้วล่ะซึ่งอันเนี้ยเกิดขึ้นในอเมริกา สองพันแปด แล้วก็ก่อนหน้านั้นแต่ที่อยากให้ทุกคนดู Food Inc ไว้เนี่ยเพราะว่าผมว่าไม่ช้าก็เร็วฮะรูปแบบการผลิตอาหารในบ้านเราเพื่อรองรับจำนวนคนที่เยอะขนาดนี้ไม่ช้าก็เร็วก็คงจะต้องเข้าสู่ระบบการผลิตอาหารแบบนี้ครับเราเห็นแล้วว่าการเลี้ยงหมูณวันนี้พอมันเกิดปัญหาเรื่องโรคระบาดเนี่ยไอแอฟริกาเนี่ยเปิดกันมาช้าเร็วอะไรไม่รู้นะครับแต่คนที่ไปก่อนคือผู้ผลิตรายย่อยเพราะว่าไม่ได้เลี้ยงในโรงเรือนปิดเพราะว่าไม่สามารถควบคุมปัญหาเรื่องโรคระบาดได้ หลังจากนี้คนที่จะไปต่อได้ แล้วก็จะทำให้หมูมันกลับมาราคาลงเหมือนเดิมได้ มันก็คงต้องเป็นรายใหญ่ๆทำนะครับ ผู้บริโภคอย่างเราก็คงอยากจะให้ราคามันลงมาต่ำเนาะ เขาให้เราเห็นฮะว่าก่อนที่จะถึงปี สองพัน เนี่ย บริษัทที่ครองตลาดหมูอ่ะ บริษัทใหญ่ๆ อย่างที่เราเห็นอยู่บนตัวหมูเนี่ย พวกไทสันเนี่ย มันมีส่วนแบ่งอยู่ในท้องตลาดในการผลิตหมูเนี่ยจำนวนไม่มากนักนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเขาก็กินไปทั้งตลาดแล้วล่ะครับ เราเห็นใน Food Inc เลยครับว่าเกษตรกรที่เคยเป็นรายย่อยที่เคยเลี้ยงหมูของตัวเอง เลี้ยงไก่ในแบบของตัวเองเนี่ย ทุกคนก็ถ้าจะทำมาหากินอยู่ในรูปแบบของไอ้ mass production แบบนี้เนี่ย เขาไม่ได้เลี้ยงแล้วก็ส่งให้เจ้าใหญ่เอาไปขายนะครับ แต่เขาต้องเลี้ยงในแบบที่เจ้าใหญ่อยากจะให้เลี้ยงครับ เขาต้องเซ็นเป็น contract farming เกษตรกรในเรื่อง Food Inc บางคนที่ยอมให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกนิดเดียวเขาบอกว่ามันไม่ได้ คือถ้าเราให้สัมภาษณ์อะไรไปแล้วมันไม่ถูกใจบริษัทใหญ่แม้แต่นิดเดียวเนี่ย ครอบครัวเรามีปัญหาเลยนะ อย่างน้าคนที่เห็นในภาพเนี่ย แกเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการแก้ไขปัญหาครับ แกเป็นฝั่งของเกษตรกรผู้จะพยายามผลิตเนื้อสัตว์ในวิธีการเดิม คือสุดท้ายแล้วหนัง Food Inc ก็พยายามจะพูดเรื่องนี้ครับว่า แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง เราแบบก้มหน้ารับกรรมเหรอ เขาบอกไม่ใช่ เรามีวิธี เรากินเฉพาะของที่อยู่ในฤดูกาล เรากินเฉพาะของที่อยู่ในท้องถิ่นเรา เรากินเฉพาะของที่มาจากเกษตรกรโดยตรง ไม่ได้มาจากผู้ผลิตที่เป็นอุตสาหกรรมอาหาร คือผู้ผลิตที่อยู่ในอุตสาหกรรมอาหารนะก็ไม่ได้ผิดบาปอะไรแบบนั้นนะฮะ แต่ว่าปัญหาใหญ่ที่ Food Inc พยายามจะชี้คือเขาผลิตอาหารให้เรากิน แต่เขาไม่ได้บอกเราฮะว่าเรากินอะไรอยู่ เขาไม่ได้บอกเราว่า โอ้โห ไก่ที่มันอกมันนมใหญ่ขนาดนี้เนี่ย มันกินอะไรเข้าไปบ้างแบบเนี้ย มันน่ากลัวฮะ เออ มันน่ากลัว ผมไม่ได้บอกว่าลองไปดูครับ Food Inc แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณจะเกลียดชังบริษัทยักษ์ใหญ่ไปแบบว่ามหาศาลนะ ผมว่า ผมว่าไม่ใช่เจตนามันไม่ใช่แบบนั้นครับ แต่ว่าถ้าณวันนี้ต่อให้เราไม่ค่อยได้เดินตลาด ไม่มีใครไม่สัมผัสแล้วฮะ หมูแพงอ่ะ มันแพงจริงๆฮะ มันแพงจนน่าตกใจจริงๆ เราอาจจะต้องไปถึงตรงนี้สักวันหนึ่งฮะ ดังนั้นดูเอาไว้หน่อยก็ดีเหมือนกัน เราจะได้รู้ทางหนีทีไล่ เราจะได้รู้ว่า คือบ้านเราเนี่ยมันช้ากว่าอเมริกาประมาณ สิบ กว่าปีอยู่แล้วฮะ มันถอยหลังกว่าเขาอาจจะไม่ใช่ สิบ ด้วยซ้ำไป อาจจะ สิบ กว่าด้วยซ้ำไปครับ ดังนั้นไม่ช้าก็เร็ว อเมริกาเนี่ยมันพัดมันไปเร็วนะมันก็แย่หลายเรื่องนะฮะ เรื่องอาหารมันก็ไม่ค่อยดีเลยนะครับ มันกินฟาสต์ฟู้ดเยอะกว่าเราเยอะนะฮะ ว่าอย่างนั้นน่ะ ดังนั้นแล้วผมว่าดูไว้ก็ดีฮะ ดูไว้จะได้รู้ว่า สิ่งที่มันกำลังจะมาเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง เผื่อว่าเราจะได้รู้ทางหนีทีไล่ก่อนคนอื่นเขา ดูแล้วเราจะได้เข้าใจว่า อ๋อ ณ วันนี้มันเป็นแบบนี้ ท้ายที่สุดแล้ววิธีการแก้ปัญหามันก็เลยต้องเป็นแบบนั้นนั่นเองนะฮะ ตัวสารคดีไม่ได้ยาวมากนะครับ ใครอยากจะอ่านให้มันเป็นรายละเอียดแบบ มากไปกว่าเรื่องที่เขาเล่าในสารคดีเนี่ย ผมไม่แน่ใจหนังสือมันยังหาได้อยู่หรือเปล่านะครับ มติชนเคยแปลหนังสือชื่อว่าบริษัทอาหารปกเป็นรูปวัวแบบนี้เหมือนกันนี่แหละครับ เป็นเรื่องราวเดียวกัน แต่ว่าในหนังสือบริษัทอาหารเนี่ย มันจะมีรายละเอียดมากกว่านั้นเยอะครับ หาดูทางไหนผมไม่แน่ใจครับ เพราะว่าผมซื้อ ดี วี ดี ไว้ ผมรู้สึกผมอินกับการดู Food Inc หนังไม่ได้ดูแล้วชวนให้เราไม่อยากกินนะฮะ เรายังรับประทานได้เหมือนเดิมนะฮะ อาจจะรู้สึกตระหนักนู่นตระหนักนี่ขึ้นมาบ้าง แต่เหนือกว่าเรื่องสารคดีที่มันให้ข้อมูลที่น่าสนใจเนี่ย ในเชิงความเป็นภาพยนตร์สารคดี ผมว่า Food Inc ก็ทำในเชิง investigative ฮะ สืบสวนสอบสวนได้ดีฮะ มีการใช้กล้องวงจรปิด มีการให้เราดูว่าภายใต้ฟาร์มที่ เกษตรกรที่เซ็นสัญญากับบริษัทใหญ่บอกว่านี่เป็นรูปแบบที่ work มากๆเลยชีวิตของพวกเราทุกคนดีขึ้นมาก เพราะว่าฟาร์มแบบนี้ โอ้โห ณวันที่เขาจับไก่ฮะ น่ากลัวมากเลย คงคงใช้แรงงานที่ไม่ถูกกฎหมายอยู่ดีนะ อะไรแบบนั้นน่ะ เราไม่ได้ดูแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้เพื่อปฏิเสธ ยักษ์ใหญ่ในวงการอาหารนะฮะ ผมบอกแบบนี้เสมอฮะ ผมก็ยังกินไก่ที่เขาผลิตอยู่แหละ ว่ามันเลี่ยงไม่ได้แหละ หันไปทางไหนบ้านเรามันจะมีอะไรที่เขาไม่ได้ผลิตวะ มันคงจะดีกว่าฮะ ถ้าเรารู้เท่าทันมันบ้างนะฮะ ว่าอะไรมันเป็นอะไรนะครับ ดังนั้นแล้ว ดูณวันนี้ ถึงแม้มันจะเก่าปี สองพันแปด แต่โอ้โห มันช่างเข้ากับสถานการณ์บ้านเราดีเหลือเกินนะครับ ดังนั้น พยายามใช้ความพยายามหน่อยฮะ ที่มันมีช่องทางอะนะ คุณลองหาดูฮะ Food Inc เนี่ย ภาคไทยยังมีเลยครับ <laughs> ไม่ให้คะแนนก็แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นการเอามาแนะนำแล้วก็เอามาบอกเล่ากันว่ามีหนังอยู่หนึ่งเรื่องที่เข้ากับสถานการณ์บ้านเราณวันนี้เหลือเกิน นี่ก็คือภาพยนตร์สารคดีเรื่อง Food Inc นั่นเองครับ